สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Story Movie และผมมีหนังที่อยากจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน กับเรื่อง EXTREME JOB ภารกิจทอดไก่ ซุ่มจับเจ้าพ่อ ชายหลายคนกำลังเล่นการพนัน และคุยกันอยู่ในห้อง พวกเขาพูดถึงเรื่องการเปิดหน้าต่าง เพราะในห้องมันมืดมาก แต่พัดลมระบายอากาศก็หลุดออกมา ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปเปิดหน้าต่าง ก็เห็นมีคนที่กำลังห้อยตัวลงมา และได้รู้ว่าเป็นตำรวจ แต่เขาก็ไม่ได้ตกใจอะไร ตำรวจบอกว่าจะมาจับพวกเล่นยา ชายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็กำลังจะหนี แต่ก็มีตำรวจอีก2คนรอที่นอกประตู เขาจึงเดินไปเปิดหน้าต่างอีกบาน ก็เจอกับตำรวจอีกคน แล้วบอกกับพวกตำรวจว่ากำลังทำอะไรกัน พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นตำรวจจะต้องทำแบบไหน เวลาไปจับคนร้าย หลังจากพูดอยู่นาน ตำรวจก็จู่โจม และเขาก็โดดลงมาจากหน้าต่าง กลุ่มตำรวจกำลังไล่จับคนร้ายคดียาเสพติด แต่ระหว่างไล่ตาม ก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นหลายอย่าง คนร้ายกำลังจะขโมยรถ แต่ก็โดนเจ้าของรถดึงออกมา ระหว่างคนร้ายวิ่งหนี ตำรวจคนหนึ่งก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามมา และชนเข้ากับคนร้ายล้มลง แต่ระหว่างที่เขาหากุญแจมือ ก็โดนที่ช็อตไฟฟ้าจนล้มลง และคนร้ายก็วิ่งหนีไปกลางถนน จนถูกรถชน และบริเวณสี่แยกก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายคัน พอกลับมาที่สถานีตำรวจ หัวหน้าของพวกเขาก็ต่อว่า เรื่องที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ และความเสียหายมากมาย พวกเขาทำให้แผนการจับคนร้ายนี้ดังไปทั่วโซเชียล ผู้กำกับได้พูดว่า ระหว่างที่ทีมนี้ไล่จับพวกแมลงหวี่อยู่ ก็มีตำรวจรุ่นน้องของหัวหน้าโกได้เลื่อนขั้นแล้ว เพราะจับแก๊งค้ายารายใหญ่ได้ และผู้กำกับก็บอกว่าทีมนี้ไร้ความสามารถ และไล่พวกเขาออกไปจากห้อง เมื่อออกมาจากห้อง เดินมาที่ทางเดิน พวกเขาก็เจอกับหัวหน้าเช คนที่เพิ่งเลื่อนตำแหน่ง แต่หัวหน้าโกก็โดนหัวหน้าเชพูดถึงเรื่องที่ทีมของหัวหน้าโกชอบทำเสียแผนอยู่เรื่อย จึงไม่อยากให้มาร่วมงานด้วย แต่หัวหน้าเชก็ชวนพวกเขามากินข้าวด้วยกัน และทั้งสองทีมก็มากินข้าวร่วมกัน หัวหน้าเชเป็นรุ่นน้องของหัวหน้าโก ก็เสนอเบาะแสบางอย่างของแก๊งค้ายาให้ เพื่อให้หัวหน้าโกไปจับ และได้มีโอกาสเลื่อนขั้น ทีมหัวหน้าโกรับงานนี้ และไปตามสืบต่อ พวกเขาอยู่บริเวณนี้ทั้งวันแต่ก็ไม่ได้ข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเลย แถมยังถูกป้าที่อยู่ใกล้ๆแจ้งตำรวจมาจับหาว่าเป็นพวกถ้ำมองอีกหัวหน้าโกพยายามไกล่เกลี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จ จนผู้ต้องสงสัยเดินผ่านมาพวกเขาจึงยอมขึ้นรถตำรวจ และเอาบัตรประจำตัวให้ตำรวจทั้งคู่ได้ดู ถึงได้ถูกปล่อยตัว หลายวันต่อมาพวกเขา มานั่งอยู่ที่ร้านไก่ทอดที่อยู่ใกล้ๆกับที่กบดานของผู้ต้องสงสัยเพื่อจะสืบเรื่องของอีมูแบร์ จนช่วงค่ำพวกเขาทะเลาะกันเพราะอยู่กันมาทั้งวันก็ไม่รู้ว่าอีมูแบร์จะโผล่มาเมื่อไหร่ ไม่นานอีมูแบร์ก็โผล่มา แล้วเจ้าของร้านไก่ทอด ก็เอาไก่มาเสิร์ฟและถามพวกเขาว่ากำลังทำอะไรกันแต่หัวหน้าโกก็ไม่ได้ตอบอะไรและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าของร้านจึงขอเลี้ยงไก่จานนี้เพราะชอบพวกเขาที่เป็นคนตลก หลังจากเจ้าของร้านไปพวกเขาก็กลับไปแอบดูพวกอีมูแบร์อีกครั้งแต่กลับไม่มีใครอยู่แล้วในบริเวณนั้น หัวหน้าโกบอกกับทุกคนว่าจะต้องเร่งมือสืบเรื่องนี้ และต้องไปติดเครื่องดักฟังแต่กังวลกันว่าจะเข้าไปได้ยังไง จนเห็นมีพนักงานส่งอาหารกำลังเข้าไป พวกเขาจึงหันไปถามเจ้าของร้านว่า มีส่งไก่ทอดไหม และเคยเข้าไปส่งในตึกนั้นหรือเปล่าเจ้าของร้านจึงตอบกลับไปว่าก็มีแต่ตึกนั้นที่สั่งไก่ที่นี่พวกเขาจึงขออาสาไปส่งให้เจ้าของร้านบอกว่าจะขายร้านนี้แล้ววันนี้เปิดเป็นวันสุดท้ายน้องใหม่ในทีมก็พูดขึ้นมาว่าจะเป็นคนซื้อต่อร้านนี้เอง ทุกคนตกใจจากสิ่งที่เขาพูดแต่หัวหน้าโกก็ไม่เห็นด้วยอีกทั้งยังเป็นเรื่องที่ทำเกินตัวไปหน่อยแต่คนอื่นๆก็อยากจะช่วยหัวหน้าโกได้เลื่อนตำแหน่ง และหัวหน้าโกก็กลับมาที่บ้านยื่นถุงให้กับภรรยาแต่ภรรยาของเขาแปลกใจและเมื่อเปิดถุงออกมาดูมันก็คือเสื้อผ้า เมื่อเขามานั่งกินข้าวภรรยาของเขา ก็ดูเหมือนมีเรื่องจะอึดอัดใจเกี่ยวกับหัวหน้าโกจนทำให้หัวหน้าโกและลูกสาวต้องออกมากินข้าวนอกบ้าน หัวหน้าโกมาคุยกับผู้กำกับและขอเงินสนับสนุนให้ทำภารกิจนี้แต่ก็ถูกปฏิเสธระหว่างที่ทีมงานอยู่ในร้านไก่ก็พยายามต่อรองกับเจ้าของร้านเพื่อจะซื้อกิจการนี้ต่อไม่นานหัวหน้าโกก็เดินเข้ามาและได้เซ็นสัญญาซื้อร้านนี้เรียบร้อย ด้วยกองทุนเกษียณของเขาเองและทุกคนก็เริ่มงานกันเริ่มสืบเรื่องนี้อย่างจริงจังและแต่ละวันก็มีลูกค้าหลงเข้ามาจนทำให้บางทีต้องรีบปิดบังข้อมูลที่พวกเขากำลังทำอยู่ หัวหน้าโกเรียกทุกคนเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องที่มีลูกค้าเข้ามากว่า13กลุ่มแต่คนในทีมก็เสนอให้มีการทำไก่ทอดเพราะคนต้องมากินไก่ทอดกันอยู่แล้วและไม่รู้ว่าจะต้องสืบแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนระหว่างนั้นพวกเขาได้ยินเสียงของผู้ต้องสงสัยกำลังทะเลาะกัน และไม่นานเสียงก็เงียบและมีอีกเสียงดังขึ้นหัวหน้าโกพูดว่านี่คือเสียงของฮงซังเพียว พ่อค้ายารายใหญ่อีกคนที่กำลังสั่งสอนลูกน้อง พวกนั้นทั้งหมดก็ถอดเสื้อออกแบ่งกันเป็นสองกลุ่มและต่อสู้กันเมื่อต่อสู้จบฮงซังเพียวให้กลุ่มที่แพ้ ไปซื้อไก่ หัวหน้าโกจึงบอกให้ทุกคนรีบปิดร้านแต่ไม่ทันไรคุณป้าที่อยู่ใกล้ๆก็เข้ามาในร้านและขออุดหนุนแต่หัวหน้าโกก็ตอบว่าตอนนี้ไม่มีไก่แล้วต่อมาพวกผู้ต้องสงสัยก็เข้ามาในร้านและจะซื้อไก่เหมือนกัน พวกเขาจึงต้องเตรียมของที่จะทำไก่ทอดหัวหน้าโกบอกให้นักสืบมาไปทอดไก่แต่เขาก็บอกว่าทำไม่เป็นเพราะที่เมืองของเขาดังในเรื่องซี่โครงหัวหน้าโกจึงบอกให้นักสืบจางไปทอดแทนแต่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็พูดถึงเรื่องสตูที่นักสืบจางเคยทำรสชาติไม่ได้เรื่องเลยและสุดท้ายหัวหน้าโกก็ให้ทุกคนไปทำมาแล้วเอาผลงานของทุกคนมาเทียบกันดู บางคนทอดเหมือนไก่ยังไม่สุกของบางคนก็ทอดไหม้เกินไปและในที่สุดเขาก็ไปเจอจานที่ทำได้อร่อยซึ่งนั่นเป็นฝีมือของนักสืบมา และในตอนที่ลูกค้าเข้ามาพวกเขาทุกคนก็ต้องทำไก่ทอดขายให้เหมือนกับร้านไก่ทอดปกติและลูกค้าก็สั่งไก่ทอดซอสแต่นักสืบมาไม่รู้ว่าซอสคือซอสอะไร ซอสเดียวที่เขารู้จักคือสูตรซี่โครงของตระกูลเขา หัวหน้าโกจึงพูดว่านั่นแหละไปทำมานักสืบมาเริ่มเตรียมตัวทำซอสไก่ทอดและหัวหน้าโกก็เอาไก่ทอดมาเสิร์ฟลูกค้าลูกค้าก็ถามว่ามันมีชื่อว่าอะไรเพราะแบบนี้พวกเขาไม่เคยเห็นหัวหน้าโกตอบไปว่ามันคือไก่ทอดซอสซี่โครงซูวอน เมื่อลูกค้าได้ชิมก็บอกว่ามันอร่อยมากทุกคนในทีมต่างดีใจที่ทำไก่ทอดไปได้สวยและลูกค้าก็มากินไก่ทอดเต็มร้านและยังรอหน้าร้านอีกหลายคนทุกคนในทีมต่างช่วยกันขายไก่ทอดจนแทบไม่ได้หยุดดูเหมือนธุรกิจนี้จะไปได้สวย ตอนค่ำหัวหน้าโกกลับมาที่บ้านและบอกภรรยาว่ายังไม่ได้กินข้าวเมื่อยื่นถุงให้เธอก็ตกใจของที่อยู่ข้างในนั้นมันคือกระเป๋า และข้างในกระเป๋านั้นยังมีเงินใส่ไว้อีกไม่นานที่ร้านไก่ทอดก็มีคนมาขอถ่ายรายการเพื่อจะออกทีวีไปทั่วประเทศแต่หัวหน้าโกก็ไล่พวกนั้นไป คืนหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่รอสืบอยู่หน้าร้านเห็นอะไรผิดปกติเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยแต่พยายามติดต่อกับหัวหน้าโก ก็ติดต่อไม่ได้เพราะในร้านไก่ทอดนั้นกำลังยุ่งมากมีลูกค้าแน่นร้านไปหมดเจ้าหน้าที่ที่รอสืบอยู่ด้านนอกจึงขับรถตามไปคนเดียวเมื่อถึงทางแยกเขาก็ตามไปไม่ทันเพราะไม่รู้จะไปทางไหนดีเมื่อกลับมาถึงร้านทุกคนก็นั่งพักกันอยู่หลังจากทำมาทั้งวันและแต่ละคนก็พูดถึงสิ่งที่ตัวเองทำกันอย่างหนัก ตัดมาที่พวกอีมูแบร์กำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนวิธีค้ายาเพื่อจะลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการใช้ตัวกลางในการค้ายา ที่ร้านไก่ทอดหัวหน้าโกขึ้นราคาไก่ทอดเพื่อจะทำให้ลูกค้าน้อยลงและจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนอย่างเคยแต่ก็ยังมีลูกค้ามาเยอะเหมือนเดิมและร้านของเขา ก็ยังถูกโพสต์ขึ้นโซเชียลว่าเป็นของขึ้นชื่อและพวกนักท่องเที่ยวก็ต้องมากินไก่ทอดของพวกเขาตอนนี้ไก่ทอดของเขาเป็นของขึ้นชื่อแล้วและเพื่อไม่ให้คนเยอะเกินไปหัวหน้าโกเอาป้ายไปติดจำนวนจำกัดที่ขายต่อวันในตอนที่พวกเขาประชุมกันจนถึงวันนี้พวกผู้ต้องสงสัยยังไม่กลับมาซื้ออีกเลยและยังต้องคิดหาวิธีสืบอีก และทั้งทีมก็ถูกผู้กำกับเรียกพบระหว่างที่ผู้กำกับกำลังดูรายงานทั้งหมดของทีมนี้ ก็ไม่มีผลคืบหน้าอะไรนอกจากซุ่มดู ซุ่มดูวันถัดมาก็ซุ่มดูผู้กำกับกำลังพูดถึงการปรับโครงสร้างองค์กรในครั้งหน้าก็มีโทรศัพท์ของหัวหน้าโกดังเข้ามาซึ่งเป็นเบอร์สำหรับสั่งไก่ทอดเมื่อหัวหน้าโกรับสายเขาก็พยักหน้าบอกลูกทีมและรีบไปทำไก่ทอดสายที่โทรมานั้นคือที่พักของพวกผู้ต้องสงสัยพวกเขาเตรียมการอย่างดีเพื่อจะจับพวกนี้ให้ได้ และหัวหน้าโกก็เข้าไปส่งแต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยมีแต่คนทำความสะอาดกันอยู่หัวหน้าโกถามคุณป้าว่าคนอื่นหายไปไหนกันหมดคุณป้าบอกว่าพวกนั้นย้ายกันออกไปแล้วทุกคนในทีมกลับมาที่ร้านและเสียดายกันมากที่วางแผนนี้กันมาตั้งนาน หัวหน้าโกบอกทุกคนว่า ตอนนี้หน่วยของเราจะถูกยุบ แต่หัวหน้าโก ก็ยังชวนทุกคนมาให้ปาร์ตี้กันเพื่อไม่อยากให้ทุกคนเศร้าเขายกน้ำขึ้นดื่ม แต่ลืมไปว่าในเครื่องดื่มนั้นใส่ยาไว้ มันทำให้เขาหมดแรงและล้มลง คนอื่นๆก็มาช่วยพาเขาไปที่เตียง หัวหน้าโกบอกกับทุกคนว่า ดีใจที่มีร้านไก่ทอดเป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าแผนที่วางไว้จะไม่สำเร็จ และเขาก็หลับไป ต่อมาพวกคนที่ขอทำรายการ ได้ถ่ายรายการเปิดโปงไก่ทอดของร้าน ว่าร้านไก่ทอดนี้ตั้งราคาแพงเกินจริง และไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสูตรแต่อย่างใด และยังสั่งไก่ทอดของร้านอื่น มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เป็นของตัวเองอีกด้วย หัวหน้าโกคุยกับหัวหน้าเชว ถึงเรื่องที่พวกเขาไปตามสืบอีมูแบร์และต้องการที่จะเอาข้อมูล พวกนี้ไปตามจับเพื่อเอาหน้าเอง เมื่อหัวหน้าโกกลับมาถึงบ้าน ภรรยาของเขาก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น มันทำให้หัวหน้าโกต้องถูกพักงาน และบอกเขาว่าไม่เป็นไร ยังไงยังมีเงินกองทุนเกษียณอยู่ พอได้เงินมาค่อยเปิดร้านเล็กๆขายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไก่ทอด แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่หัวหน้าโกก็ทำได้แค่ร้องไห้เสียใจ หัวหน้าโกมาที่ร้านไก่ทอด และทุกคนในทีมก็มาด้วย ต่อมาก็มีลูกค้าเข้ามาชายที่เข้ามานั้นมาเพื่อที่จะคุยกับเจ้าของร้าน จริงๆแล้ว เขาคือคนที่ทำงานกับอีมูแบร์ และเพิ่งย้ายออกจากถนนเส้นนั้นเพราะคนเริ่มพลุกพล่าน และชายคนนั้นก็เข้ามาคุยกับเจ้าของร้านเพื่อที่จะเปิดแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศแต่นักสืบมาก็บอกว่า ที่ร้านเพิ่งมีข่าวไม่ดีไป นักสืบจางเสริมขึ้นมาอีกว่า ถ้าจะมาหลอกลวงก็ไปซะดีกว่า แต่ชายคนนั้นก็เอาเงินทุนมาโชว์ให้ทุกคนได้ดู เขาพูดว่าต้องการแค่แบรนด์และสูตรอาหารเพื่อจะเอาไปเปิดแฟรนไชส์ต่อเท่านั้น เจ้าหน้าที่สายสืบตามสืบชายคนนี้ ชายคนนี้ชื่อจอง เขาเป็นคนที่มีข้อมูลขาวสะอาด จริงๆแล้วแฟรนไชส์แค่เอาบังหน้า การค้ายาเสพติดเท่านั้น แต่ทั้งทีมยังไม่มีใครรู้ ทุกคนในทีมมาที่ร้านไก่ทอดและช่วยกันเปิดร้านใหม่อีกครั้ง เพื่อจะทำให้ธุรกิจไปได้ดี อีมูแบร์กำลังจะไปหาชาง เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจ เขามาพูดคุยกับชางเพื่อจะร่วมธุรกิจกัน ตอนนี้เขามีธุรกิจไก่ทอด สอดไส้ยาเสพติด ที่กำลังไปด้วยสวย แต่ในทางกลับกัน ด้วยการบริการที่ไม่ดีทำให้แบรนด์ไก่ทอดนี้กำลังเสียชื่อเสียง หัวหน้าโกจึงเข้าไปคุยและไปต่อว่ากับผู้จัดการจอง ที่ซื้อธุรกิจนี้ไปทำแฟรนไชส์แต่บริหารได้ไม่ดี ทุกคนในทีมตามสืบพนักงานร้านไก่ทอดในสาขาต่างๆ และเห็นถึงความผิดปกติ คือมีการส่งไก่ครั้งละ 20 ออเดอร์ แบบนั้นมันจะทำให้ไก่ไม่อร่อยได้ และที่น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นคือ ลูกค้าที่รับไก่โยนไก่ทิ้งทันทีที่ได้รับ และการส่งที่สถานที่เดิมกับเส้นทางเดิมตลอด พวกเขาแบ่งหน้าที่กันออกไปสำรวจสาขาต่างๆ และตามไปดูลูกค้าที่สั่งไก่ เมื่อไปเจอกับลูกค้าคนหนึ่งที่สั่งไก่ไป แต่ไม่ได้ของเพราะไม่ได้จ่ายเงินสด หัวหน้าโกจึงเข้าไปหาและดูอาการของชายคนนั้นทำให้รู้ว่าเป็นพวกติดยาเสพติด ทุกคนจึงปลอมตัวและเข้าไปสืบในที่พักของลูกค้า และเจอกับความผิดปกติมากมาย นักสืบมาเข้ามาที่สาขาย่อยเพื่อจะสืบข้อมูล แต่คนในร้านก็รู้ตัวและทำร้ายเขาจนสลบ เมื่ออีมูแบร์มาถึง ก็รู้ว่าเขาเป็นตำรวจ และวางแผนที่จัดการกับพวกนักสืบซะ หัวหน้าโกกำลังประชุมกับทุกคน เรื่องแฟรนไชส์ของเราเป็นแหล่งส่งยาไปแล้ว และต้องจับพวกนี้ให้ได้ แต่นักสืบมาไม่ได้อยู่ด้วย ทุกคนจึงต้องรีบลงมือจัดการกับเรื่องต่างๆ และพวกแก๊งค้ายาก็โทรติดต่อมา ให้ไปดูสภาพของนักสืบมา หัวหน้าเชวและลูกน้อง เจอพวกแก๊งค้ายา และเข้ามาจับ แต่ถูกทำร้ายล้มลงไปหมด เขาใช้ปืนยิงขู่ พวกแก๊งค้ายาขับไปถึงทางแยก แต่ถูกรถชนคว่ำไปเองซะงั้น นักสืบมาพยายามจะหนี พวกที่เฝ้าดูอยู่ก็จะมาจัดการเขา เขากลับหลุดจากการถูกมัดและจัดการพวกนั้นทั้งหมด ระหว่างหัวหน้าโกและคนอื่นๆกำลังมาช่วยนักสืบมา มีรถคันหนึ่งกำลังขับออกไป เขาเกาะหลังรถและโดดลงที่แห่งหนึ่ง ไม่นาน พวกอีมูแบร์และเทชชางก็มาเจอกัน และกำลังต่อรองธุรกิจกันอยู่ นักสืบมาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด และเขาคิดว่าจะทำยังไงดี เขาก็คิดว่าจะโทรแจ้งตำรวจ พวกแก๊งค้ายาก็ระแวงกันเอง และเสียงหวอก็ดังขึ้น เทชชางขู่อีมูแบร์ ว่าเป็นคนแจ้งตำรวจหรือเปล่า แต่อีมูแบร์ก็บอกว่า ฟังให้ดีๆ นั่นเป็นเสียงรถพยาบาล แต่จริงแล้ว นักสืบมาเปิดเสียงหลอกแก๊งค้ายา เขากดผิดจึงเปลี่ยนใหม่เป็นเสียงรถตำรวจ หลังจากเสียงรถตำรวจดังขึ้น อีมูแบร์ก็เปิดฉากยิงเทชชาง และลูกน้องทั้งสองฝ่ายก็เข้าตะลุมบอนกัน ไม่นานนักสืบจางก็มาถึง และขับรถเข้าไปใกล้กับแก๊งค้ายา หัวหน้าโกถ่ายรูปไว้และส่งให้กับหัวหน้าเช หัวหน้าเช ก็รีบออกมาที่เกิดเหตุ ทุกคนในทีมลงมาจากรถ และหัวหน้าโกก็พูดคุยกับอีมูแบร์เพื่อจะจับกลุ่ม ในทีมทั้งหมดและนักสืบมาโดนแก๊งค้ายาหลายคนเข้ามาทำร้าย ทุกคนตะลุมบอนกันอยู่ แต่จริงๆแล้วนักสืบมาเป็นนักยูโดทีมชาติมาก่อน เขาไล่ต้อนคนร้ายค้ายาจนต้องหนี ส่วนยองโฮ ก็เคยอยู่หน่วยซิลในกองกำลังพิเศษ ว่ากันว่าเขาเคยฆ่าคน นักสืบจาง เป็นแชมป์มวยไทยระดับอาเซียน มีฉายาว่าจางบาก จากเรื่ององค์บากนั่นเอง ส่วนเด็กใหม่ เขาเล่นเบสบอลระดับมัธยมปลาย หัวหน้าโกก็มีฉายาว่าซอมบี้ ในตลอด 20 ปี หน่วยอาชญากรรม เขาถูกแทงถึง 12 ครั้ง แต่รอดมาได้ทุกครั้ง นั่นแปลว่าเขาฆ่าไม่ตาย ระหว่างอีมูแบร์กำลังหนี หัวหน้าโกได้วิ่งตาม และอีมูแบร์ก็ยิงปืนขู่หัวหน้าโก แต่เขาหลบได้ ลูกน้องของอีมูแบร์เข้ามาจัดการหัวหน้าโกจนเขาล้มลง น้องใหม่ในทีมขว้างก้อนหินโดนหัวลูกน้องของอีมูแบร์จังๆ อีมูแบร์จึงเล็งปืนไปเพื่อที่จะยิงใส่ แต่หัวหน้าโกวิ่งเข้ามาช่วย จึงทำให้กระสุนโดนแขนของเขา เมื่อลุกขึ้นมาได้ หัวหน้าโกจึงรีบตามอีมูแบร์แต่ก็ถูกขวางไว้โดยลูกน้องของอีมูแบร์นักสืบมาวิ่งตามมาจนทันจึงมาสู้แทน หัวหน้าโกพยายามตามแต่โดนยิงขู่จึงต้องโดดหลบ นักสืบมาสู้ไม่ได้ นักสืบจางตามมาทันจึงมาช่วยอีกแรง ทั้งคู่สู้กันอยู่นานจนเธอเอาชนะได้ อีกฝั่งหนึ่งยองโฮกำลังมัดคนร้ายอยู่หลายคน ส่วนคนที่ยังไม่ถูกมัดก็นั่งรออย่างตัวสั่นเขาบอกให้คนที่นั่งรออยู่นั้นมาช่วยมัดคนอื่นด้วย เมื่อมัดเสร็จก็จะได้มัดเป็นรายต่อไป อีมูแบร์ขับเรือหนีมา แต่หัวหน้าโกก็แอบตามขึ้นเรือมาได้ทัน อีมูแบร์เอาไม้ไล่ฟาดหัวหน้าโก ทั้งคู่สู้กันอยู่นาน หัวหน้าโกล้วงบางอย่างออกมา อีมูแบร์กลัวและก้มหน้าหลบ หัวหน้าโก บอกอีมูแบว่าเขาไม่มีปืนเพราะไม่ใช่ตำรวจแล้วตอนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านไก่ทอดที่อยากจะจัดการหมูเท่านั้นและทั้งคู่ก็แลกหมัดกันจนล้มลงหัวหน้าโกลุกขึ้นมาและมากัดขาอีมูแบเพื่อไม่ให้เขาหนีไปไหนได้เมื่อพวกหัวหน้าเชวมาถึงที่เกิดเหตุพวกคนร้ายหลายสิบคนก็ถูกจัดการเรียบร้อยหัวหน้าโกและคนทั้งทีมนั่งรอกันอยู่ที่โซฟา เมื่อรถพยาบาลมาถึงก็พาหัวหน้าโกขึ้นรถ นักสืบมาและนักสืบจางทั้งคู่ได้สารภาพรักกันและจูบกันทำให้คนในทีมต่างอิจฉาคู่นี้จนทนไม่ไหวทีมของหัวหน้าโกมานั่งกินข้าวกับทีมของหัวหน้าเชนักสืบมาถามคนในทีมของหัวหน้าเชว่าเป็นรถเมล์เหรอที่จับฮงซังพิวได้แต่อีกฝ่ายนั้นตอบว่ามันเป็นรถโรงเรียนต่างหากเล่า ต่อมาพิธีเลื่อนยศทั้งทีมของหัวหน้าโกได้รับเลื่อนยศกันทุกคน ผู้กำกับดีใจมากเพราะเขาเป็นคนรวมทีมนี้ขึ้นมา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจหรือแชร์ให้กับเพื่อนๆชมกันได้นะครับหากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ